Zombie Apocalypse.
หากเพื่อนๆกำลังมองหาร้านเติมเกมที่ถูกมีคุณภาพปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้ผมขอเสนอเพจพ่อมด Clever Pay การันตีคุณภาพจากผู้ใช้งานจริงมากกว่า สามแสน คน เติมง่าย เติมไว สะดวกปลอดภัย พร้อมให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โปรโมชั่นจัดเต็มพร้อม Code ส่วนลด KHAZIX นำไปใช้เป็นส่วนลดเพิ่มได้อีกนะ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ และอย่าลืมใส่ Code KHAZIX เพื่อนำไปเป็นส่วนลดต่อแบบจุกๆ แล้วทางสปอนเซอร์เขาก็ได้จ้างผมต่อนะทุกคน โอเคครับผมกาสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับเราตอนนี้เราอยู่ในเกม The Legend WildRift กันอีกเช่นเคยนะครับ แล้วในวันนี้นะครับเราจะมาอ่านแพตช์โน้ตกันอีกแล้วนะครับผม โอ้ยเสียงผมนี่แบบว่าเหนื่อยมากเลยนะครับ คือแบบว่า patch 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 มาต่อเนื่องมากนะ คือถามว่ามันเป็นเรื่องดีไหมมันก็เป็นเรื่องดีนะ มองในเรื่องดีก็คือตัวของเกมเรามีการอัปเดตอยู่ตลอดเวลานะ แล้ว patch นี้ก็คือมาต่อเนื่องมากครับ เนื่องจากว่าอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยผมเพิ่งทำคลิปอ่าน patch ไปนะอ่า หกจุดสอง เอ นะครับผม อันนี้ หกจุดสอง บี มาอีกแล้วนะ ก็ขอให้เกม WildRift นะครับผม อัปเดตแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะทำให้เกมมันสนุกขึ้นเรื่อยๆนะ อย่าอย่าทิ้งช่วงครับ อย่าแผ่วและอย่าแผ่ว ผมก็จะพยายามอ่านำข้อมูลข่าวสารนะทำให้กับเพื่อนๆอยู่ตลอดนะครับผมตราบใดที่ผมยังอยู่นะ ผมไม่ทิ้ง WildRift ไปไหนแน่นอนนะ โอเค ก็เดี๋ยววันนี้ครับจะมาอ่านกัน เดี๋ยวมาดูนะว่ามีตัวอะไรกันบ้างนะที่ได้รับการ buff หรือ nerf หรือการปรับเปลี่ยนนะครับผม แต่ว่าผมจะขอข้ามในส่วนของที่มันไม่สำคัญไปนะ อย่างเช่นตัวของอีเวนต์หรือพวกโหมดบันเทิงต่างๆเนี่ยผมจะไม่มีการพูดถึงนะ ถ้าเกิดใครสนใจในเรื่องของโหมดเหล่านั้นเพื่อนๆก็ไปอ่านเพิ่มเติมกันได้นะครับผมหาลิงก์เอานะ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้นะที่ใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับผมสำหรับคนที่ขี้เกียจหานะครับ โอเคป่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลย อันนี้ก็จะเป็นในหมวดของ เอ เอ Alarm นะครับผมก็จะขอข้ามไปนะอย่างที่บอกครับ มากับแชมเปี้ยนตัวแรกครับผมที่รับการปรับในครั้งนี้ครับผมมันคือตัวของการิโอนั่นเองนะครับผมการิโอโอ้โห ตาร้ายมากนะบอกเลยว่าตอนนี้ปวดหัวมากนะเราต้องมานั่งอ่าน patch ต่ออีกถ้าเกิดผมพูดมึนๆอะไรไปก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะแต่พยายามจะอ่านให้เข้าใจนะ ก็ตัวของกาลิโอครับผมมาเรื่องที่ passive ก่อนเลยเดี๋ยวขออนุญาตขยายจอก่อนนะ ไม่ไหวครับมองไม่เห็นจริงโอเคนะครับผม cooldown นะครับผมของ skill passive นะ passive ของกาลิโอเนี่ยก็คือจะเป็นการเปลี่ยนการโจมตีครั้งถัดไปเป็นการทุบสร้าง damage รอบตัวเป็น เอ โอ อี นะก็ตอนแรกครับ cooldown อยู่ที่ ห้า สี่ สาม นะครับตอนนี้กลายเป็น ห้า วิทุกเลเวลแทนแล้วนะไม่มีการลด cooldown แล้วครับแล้วการปรับเปลี่ยนใหม่ครับเขาบอกว่าได้รับความเร็วโจมตีเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อความสามารถติดตัวทำงานนะความสามารถติดตัวของกาลิโอนะ passive นะแล้วเขาบอกว่ามี สอง อันด้วยนะเมื่อความสามารถโจมตีแชมเปี้ยนศัตรูหรือ monster ป่าในตำนานมันจะลด cooldown ของ skill นี้ลง สาม วินาทีนะความสามารถแต่ละอย่างจะเปิดใช้งานได้เพียง หนึ่ง ครั้งนะครับหรือครั้งเดียวเท่านั้นอ่าก็คือ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราใช้ passive หรือความสามารถของตัวกาลิโอความสามารถติดตัวใช่ไหมถ้าผมอ่านถ้าผมเข้าใจไม่ผิดเนาะอ่ามันจะทำการลด cooldown ของ skill นี้นะครับผมลงสามวิจากห้าวินาทีก็จะเหลือเพียงแค่สองวินาทีแทน อ่าแต่เขาบอกว่าความสามารถแต่ละอย่างจะเปิดการใช้งานได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นอ่าความสามารถแต่ละอย่างของกาลิโอความสามารถ โอ้ยผมไม่ค่อยได้เล่นตัวของกาลิโออ่ะไอ้ส่วนนี้เพื่อนๆสามารถมาเพิ่มเติมกันได้นะผมจำไม่ได้มันคืออะไรมันหมายถึง passive ที่เวลาแบบโดนความเสียหายแล้วมีโล่เวทเด้งขึ้นมาเหรอก็จะทำการแบบรี cooldown ของ skill นี้ลงให้เหลือเพียงแค่สองวินาทีหรือเปล่าน่าจะใช่นะไม่ใช่แบบว่าพอเรา อ่าทุบหนึ่งครั้งแล้วความสามารถติดตัวแล้วก็จะลด cooldown อีกสองวิอะไรอย่างงี้ผมว่าไม่น่าใช่นะไม่งั้นมันจะรัวเกินนะครับอ่าแล้วมาดูที่ความเสียหายนะความเสียหายเขาบอกว่าอยู่ที่สิบห้าบวกด้วย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ความเสียหายจากการโจมตีบวกด้วย สิบสองจุดห้า คูณด้วยระดับแชมเปี้ยนลบหนึ่งบวกด้วย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พลังความสามารถบวกด้วย หกสิบเปอร์เซ็นต์ โบนัสต้านทานเวทตอนนี้ถูกปรับเปลี่ยนเป็นบวกด้วยสิบห้านะครับผมบวกด้วยหนึ่งร้อยนะสิบห้าบวกหนึ่งร้อยนะความเสียหายจากการโจมตีบวกด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ คูณด้วยระดับแชมเปี้ยนลบหนึ่งแล้วก็บวกที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังความสามารถและบวก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของโบนัสต้านทานเวทมนต์อ่าในส่วนนี้นะครับผมก็คือ อาจอธิบายแบบสรุปเข้าใจง่ายๆเลยนะครับผมก็ใครที่เล่นกาลิโออยู่แล้วก็น่าจะรู้นะไอความสามารถติดตัวที่ใช้ได้เพียงครั้งเดียวเนี่ยหมายถึงอะไรก็มาเพิ่มเติมกันได้นะแต่ในผมจะสรุปให้ในส่วนที่ผมเข้าใจก็คือ ถ้าเกิดเราใช้ความสามารถตรงนี้มันติดแล้วเนี่ย ตัวของ cooldown ที่เหลือมีห้าวินาทีเนี่ยมันจะลดลงนะครับผมสามวินาทีก็เท่ากับว่า passive ของกาลิโอจะเหลือเพียงแค่สองวิเท่านั้นก็ทำให้กาลิโอเนี่ยสามารถทุบได้รัวขึ้นนะแต่ก็จะ nerf ในส่วนของความเสียหายตรงนี้นะครับผมนี่ตอนแรกมันบอกว่า สิบสองจุดห้า คูณด้วยระดับแชมเปี้ยนใช่ไหมตอนนี้ครับผมมันกลายเป็นอ่าบวกสิบนะครับผมคูณด้วยระดับแชมเปี้ยนแทนครับแล้วก็ในส่วนของอ่านี่ครับผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังความสามารถกลายเป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังความสามารถแทนก็ง่ายๆคือ รัวขึ้นแต่เบาลงนิดหน่อยนะก็แลกกันนะเป็นการปรับสมดุลไปสำหรับ passive แต่ผมมองว่าก็โอเคอยู่นะแต่ผมไม่เข้าใจเฉยๆในเรื่องของไอ้ตรงเนี้ยความสามารถแต่ละอย่างสำหรับจะเปิดใช้งานได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นคืออะไรเพราะมันจะเป็น key หลักในเรื่องของการลด cooldown นะสามวิตรงนี้ซึ่งถ้าเกิดไอความสามารถตรงนั้นอ่ะมันสามารถใช้ได้ต่อเนื่องหลายครั้งเนี่ยเท่ากับว่ากาลิโอสามารถทุบได้บ่อยขึ้นนะก็จะโกงเลยนะถ้าการ nerf damage ลงเนี่ยผมก็ถือว่าสมดุลอยู่ ต่อมาก็จะเป็นตัวของ skill ที่สองครับเขาบอกว่ารับความเสียหายเวทมนต์ลดลดลงนะครับผมอยู่ที่ สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบ บวกด้วย ห้าเปอร์เซ็นต์ ของโบนัสพลังเวทบวกด้วย แปดเปอร์เซ็นต์ ของโบนัสต้านทานเวทนะครับผมถูกปรับเปลี่ยนเป็น ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบ บวกด้วย สี่เปอร์เซ็นต์ ของพลังเวทแล้วบวกด้วย แปดเปอร์เซ็นต์ ของโบนัสต้านทานเวทแล้วก็บวกด้วย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของโบนัสพลังชีวิตอ่าในส่วนนี้ครับพูดตรงส่วนนี้ก่อนเลยก็คือ ตรงเนี้ยทุกอย่างคือเหมือนเดิมหมดครับแต่ว่าจะเป็น nerf ในส่วนของเปอร์เซ็นต์พลังเวทนะอันนี้ตอนแรกเป็นห้านะตอนนี้กลายเป็นสี่แทนครับแล้วก็บวกด้วยอีก แปดเปอร์เซ็นต์ ของโบนัสพลังเวทตอนนี้ก็กลายเป็นก็ยังเป็น แปดเปอร์เซ็นต์ อยู่แต่ว่า อ่า nerf ในส่วนตรงนี้แล้วก็มาเพิ่มนะครับผมในส่วนของ อ่าเนี่ยบวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของโบนัสพลังชีวิต ก็คือเขาต้องการจะให้เราไปเล่นกาลิโอสายแทงนะครับผมถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีโล่เยอะขึ้นเนี่ยในเรื่องของการลดต้านทานนะครับผมลด damage ลงเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นตามโบนัสพลังชีวิตด้วย ถ้าเกิดเรายิ่งมีเลือดเยอะๆนะ มาดูในส่วนที่สองครับเขาบอกว่ารับความเสียหายทางกายภาพลดลงอยู่ที่ สิบสองจุดห้า สิบห้า สิบเจ็ดจุดห้า แล้วก็ ยี่สิบ บวกด้วย สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังเวท แล้วก็บวกอีก สี่เปอร์เซ็นต์ ของโบนัสต้านทานเวท ถูกปรับเปลี่ยนเป็น สิบสองจุดห้า สิบห้า สิบเจ็ดจุดห้า แล้วก็ ยี่สิบ อ่า อันนี้ไม่ อันนี้ อันนี้ไม่มีอะไรปรับเปลี่ยนนะ เดี๋ยวดูนี้ครับ อ่า สองเปอร์เซ็นต์ ของพลังเวทบวกด้วย สี่เปอร์เซ็นต์ ของโบนัสต้านทานเวทบวกด้วย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของโบนัสพลังชีวิต อ่า ในส่วนนี้ครับผมโบนัสพลังเวทครับ โดน nerf ลงจากตอนแรก สองจุดห้า นะ ตอนนี้เหลือเพียงแค่ สองเปอร์เซ็นต์ ก็หายไปนิดเดียวนะครับผม แล้วก็มีการ ปรับทดแทนครับก็คือเพิ่มตรงนี้ครับผมบวกด้วย ศูนย์จุดห้า ของโบนัสพลังชีวิต ก็ถ้าเกิดเรามีเลือดเยอะนะ skill นี้ก็จะรับ damage ได้น้อยลงเรื่อยๆนั่นเอง ก็เป็นการปรับให้กาลิโอไปเล่นสายแทงนะ แล้วก็ skill ที่สามครับผม skill พุ่งเนาะ ความเสียหายต่อ minion และ monster ป่าครับผม ตอนแรกจะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้กลายเป็น แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แทนนะ เราก็จะเคลียร์ wave ได้ไวขึ้นนะ เวลาเราไปฟาร์มป่าอะไรอย่างนี้ แต่กาลิโอเขาไม่แนะนำไปฟาร์มป่ากันนะ อันนี้คือพูดถึงกรณีที่แบบว่าเรานะไปชน creep หรืออะไรพวกนี้หรือไปชนมังกรมังกรนะก็มีโอกาสที่ skill นะอาจจะทำ damage ได้รุนแรงมากขึ้นอาจจะลาดได้หรืออะไรแบบนี้ทำ combo กับ skill อื่นได้ง่ายขึ้นอะไรประมาณนี้เนาะโบนัสความเสียหายครับผมตอนแรกอยู่ที่พลังความสามารถอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับตอนนี้กลายเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แทนอ่าโบนัสความเสียหายพลังความสามารถ อันนี้ผมน่าจะเขาน่าจะหมายถึงอ่าเปอร์เซ็นต์ความสามารถของพลังเวทหรือเปล่านะถ้าเกิดเรามีพลังเวทเยอะๆก็น่าจะบวก skill นี้แรงขึ้นปะก็ตอนแรกอยู่ที่ เก้าสิบ ตอนนี้กลายเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แทนนะก็หายไป สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่าเพิ่มตรงส่วนนี้แต่ว่า nerf โบนัสพลังเวทก็อาจจะเป็นการปรับสมดุลนะโดยรวมแล้วก็ตัวของกาลิโอเนี่ยเหมาะที่จะเอาไปเล่นในตำแหน่งของแท้งนะครับผมยืนชนถึกๆมีเลือดเยอะๆอะไรประมาณนี้ใช้ passive บ่อยๆนะครับผมน่าจะเป็น feel ประมาณนั้นเลยแต่ว่า skill ของกาลิโอที่เป็น key หลักในเรื่องของการหากินก็คือ skill ที่หนึ่งคือตอนนี้ยังไม่โดนปรับนะ ultimate ก็ยังไม่มีการปรับเปลี่ยนอะไรก็เดี๋ยวต้องรอดูกันครับว่ากาลิโอในของเราจะการปรับใหม่เนี่ยเขาจะหยิบไปเล่นในตำแหน่งแทงกันมากขึ้นหรือเปล่านะ ต่อมาครับเป็นตัวของเซตโตะครับผมเซตโตะนะได้รับการปรับในส่วนของ status พื้นฐานครับเกราะพื้นฐานตอนแรกอยู่ที่ สี่สิบ นะครับผมตอนนี้กลายเป็น สี่สิบหก เพิ่มมา หก หน่วย พลังชีวิตครับตอนแรกอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ ตอนนี้กลายเป็น หกร้อยเก้าสิบ แทนเพิ่มมา สามสิบ หน่วยนะก็ต้นเกมจะถึกขึ้นนะครับผมก็มีเลือดเยอะขึ้นมีเกราะเยอะขึ้นด้วยนะแต่ว่าเพิ่มแค่เลเวลแรกเท่านั้นนะไม่ได้เพิ่มเป็นต่อละเลเวลนะ โอเคต่อมาครับเป็นตัวของทารอนนะครับผมตัวนี้น่าสนใจนะเพราะผมก็ชอบเล่นนะแต่ว่า meta นี้ไม่ได้เล่นเลยนะเพราะเล่นค่อนข้างยากนะปิดคิวยากครับนี่ครับมาดูกันกับ passive นะครับผมความสามารถนะจากการทำให้เลือดไหลนะ ความเสียหายนะพื้นฐานจากการเลือดออกนะ ตอนแรกอยู่ที่ แปดสิบ แล้วก็ไปตันที่ สองร้อยแปดสิบ นะ ตอนนี้ถูกปรับเปลี่ยนเป็น ยี่สิบ นะฮะแล้วก็ไปตันที่ สามร้อย นะ โอ้ ตัวของทารอนเนี่ยจะทำให้ศัตรูติดเลือดไหลได้แรงขึ้นนะ แล้วก็โบนัสความเร็วเคลื่อนที่เมื่อแชมเปี้ยนศัตรูถูกสังหารในขณะที่เลือดออก ตอนแรกนะครับผมอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้กลายเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แทน ก็ตัวของทารอนเนี่ยจะพิ้วขึ้นนะ แล้วก็แรงขึ้นด้วยนะ passive นะครับถ้าเกิดเราทำให้ passive แตก combo เต็มชุดใส่ศัตรูแล้วตีเนี่ยติด stack เลือดไหลเนี่ยมีโอกาสที่จะปิด kill ได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ skill ที่หนึ่งนะครับผมระยะเวลาในช่วงนะครับระยะเวลาช่วงโบนัสโจมตีหลังจากไล่นะครับผมตอนแรกจะอยู่ที่หนึ่งวิ ตอนนี้กลายเป็น หนึ่งจุดห้า แทนนะ แล้วก็การลด cooldown สำหรับการฆ่าเป้าหมายครับผมตอนแรกอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้กลายเป็น หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ตรงนี้ระยะเวลาช่วงโบนัสโจมตีเขาน่าจะหมายถึงแอนิเมชันหรือเปล่านะ ก็ตอนแรกอยู่ที่หนึ่งวิ ตอนนี้กลายเป็น หนึ่งจุดห้า แอนิเมชันช้าลงนะครับผม แต่ก็แลกมากับการที่เวลาเราฆ่าเป้าหมายได้เนี่ย เราจะลด cooldown สูงถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เราก็จะจิ้มได้รัวๆนั่นเอง ก็ skill ที่สองนะครับผม skill ที่ปาแล้วกระจายไปกลับนะ cooldown ครับตอนแรกอยู่ที่ เก้า แปดจุดห้า แปด เจ็ดจุดห้า ครับ ตอนนี้กลายเป็น แปด เจ็ดจุดห้า แล้วก็ เจ็ด แล้วก็ หกจุดห้า นะ ก็ cooldown น้อยลงครับ ก็จะใช้ skill สองได้ต่อเนื่องยิ่งขึ้นนั่นเอง ต่อมาครับเป็นตัวของวารัสนะครับผมวารัสครับผมโดนปรับ status พื้นฐานครับสุขภาพในพื้นฐานหรือพลังชีวิตตอนแรกอยู่ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบ ตอนนี้กลายเป็น หกร้อย หน่วยครับ ความเสียหายความเสียหายจากการโจมตีต่อละเลเวลนะครับผมตอนแรกอยู่ที่ สามจุดหก ตอนนี้กลายเป็น สี่ นะ ก็คือพลังโจมตีที่จะเพิ่มแต่ละเลเวลนั่นแหละ ก็จะกลายเป็น สี่ หน่วยแทนนะ ก็เลือดเยอะขึ้นนะ damage จะเยอะขึ้นนะ ยิ่งเวลสูงขึ้นก็จะบวกเยอะขึ้นไปเรื่อยๆนะ ต่อมาครับเป็น skill ที่หนึ่งครับผม Piercing Arrow นะ ความเสียหายพื้นฐานครับตอนแรกอยู่ที่ เจ็ดสิบ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ สองร้อยห้าสิบ บวกด้วย หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ ความเสียหายจากการโจมตีถูกปรับเปลี่ยนเป็น แปดสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ สองร้อย สองร้อยหกสิบ บวกด้วย หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของโบนัสการโจมตีแทน ก็อันนี้เป็นการปรับนะอ่า damage พื้นฐานครับเพิ่มขึ้นอย่างละสิบหน่วยแต่ละเลเวลนะที่เหลือก็ยังเหมือนเดิมนะครับโอเคอ่ะไม่ไม่เหมือนเดิมไม่เหมือนเดิมตรงนี้ด้วยเพิ่มมาอย่างละ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับความเสียหายก็ตัวของวารัสเนี่ยจะแรงขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะ ก็คลิปล่าสุดที่ผมเล่นไปเนี่ย patch นี้จะแรงกว่าในคลิปนั้นอีกนะครับผม ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของอันนี้น่าจะเป็น skill สามนะครับผมถ้ามองจากไอคอนนะผมจะไม่ผิดนะ โอเคผมไปเช็คมาแล้วเป็น skill ที่สองนะครับผมขออภัยด้วยนะนี่เป็น skill ที่สองไม่ใช่ skill ที่สามนะก็ cooldown ครับตอนแรกอยู่ที่ สามสิบ วินะตอนนี้กลายเป็น ยี่สิบห้า วิทุกๆเลเวลแทนนะแล้วก็ความเสียหายพื้นฐานครับเมื่อเวลาเราโจมตีมันจะมีโบนัส damage เวทเพิ่มเติมนะถ้าเกิดเราเอา skill นี้เป็นเหมือน skill ติดตัว ก็จะอยู่ที่ สิบห้า ยี่สิบสาม สามสิบเอ็ด สามสิบเก้า กลายเป็น ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ โอ้โห วารัส buff แบบนี้ ผมบอกเลยว่าจากตัวที่เก่งอยู่แล้วนะ ปรับแบบนี้ก็คือเก่งกว่าเดิมนะครับผมก็จะกลับไปเล่นสาย burst พวกสาย lethality ได้ดียิ่งขึ้นนะ ก็เดี๋ยวต้องรอดูนะว่าเก่งขนาดไหน หรือใครที่ไปลองเล่นมาแล้วเนี่ยก็มาคอมเมนต์คุยกันได้นะ ต่อมาก็เป็นตัวของเซรีนะครับผม skill passive ครับความเสียหายตอนแรกอยู่ที่ แปดสิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก บวกด้วย หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสองจุดห้า หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยเจ็ดจุดห้า แล้วก็ หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมของพลังโจมตี ตอนนี้นะครับผมกลายเป็น สิบสาม สิบห้า สิบเจ็ด สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด บวกด้วย หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่งร้อยสิบหก แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ของพลังโจมตีนะ โอ้โห ตัวของเซรีก็เพิ่มขึ้นนะครับผมก็คือ skill ติดตัวของเขาก็เป็นเหมือนกับการโจมตีปกตินั่นแหละก็จะทำให้ตัวของเซรีเนี่ยยิงนะครับผม ดี พี เอส ได้แรงขึ้นนะ จากตอนแรกมันตันที่ หนึ่งร้อยสิบ ตอนนี้กลายเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เลยนะ ต่อมาครับเป็นตัวของไซร่านะครับผมไซร่าครับ status พื้นฐานครับเกราะนะตอนแรกอยู่ที่ สามสิบสี่ ตอนนี้กลายเป็น สามสิบเจ็ด แทนครับ แล้วก็ skill นี้นะครับผม skill ที่หนึ่งนะครับผม skill นี้จะความเสียหายนะตอนแรกอยู่ที่ เจ็ดสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับผมแล้วก็ หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะครับบวกด้วย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของโบนัสพลังเวทครับตอนนี้กลายเป็น หกสิบ ถึงหนึ่งร้อยสิบห้า นะครับผม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็ สองร้อยยี่สิบห้า บวกด้วย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของโบนัสพลังเวทก็โดยรวมนะครับตัวของไซร่านะ skill นี้ครับถูก nerf นะครับผมเบาลงนะทั้ง damage พื้นฐานแล้วก็ damage เปอร์เซ็นต์พลังเวทหายไป สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะก็สมควรโดนนะเพราะว่าไซร่า patch เนี้ยผมบอกเลยว่าแรงมากนะเอาจริงๆมันเป็นตัวละครที่แรงมาได้ตั้งนานแล้วแหละแต่เพียงแค่คนไม่ค่อยนิยมเล่นกันถ้าเกิดเจอมาแต่ละตาเนี่ยผมบอกเลยปวดหัวมากนะ แล้วต่อมานะครับผมเป็น skill ที่สองของไซร่านะ skill ที่ทำการติดเมล็ดพืชไว้กับตัวของศัตรูแล้วทำให้ศัตรูโดน damage เรื่อยๆนะแล้วก็เป็นการแบบว่ามันเป็นการชี้เป้าทำให้อ่าต้นไม้ของเราเนี่ยไปลุมตีตัวละครเหล่านั้นที่เราไล่ skill ใส่ด้วยครับระยะเวลาอ่าระยะเวลาของเมล็ดพันธุ์ครับตอนแรกจะอยู่ที่หกวินาทีตอนนี้กลายเป็น สี่จุดห้า นะครับผมก็ตัวของไซร่าเนี่ยรวมๆก็คือโดน nerf นะครับผมก็ถือว่า อ่าผมมองว่ามัน nerf damage ลงให้มันสมดุลดีแล้วเพราะว่า damage ของไซร่าตอนนี้มันเยอะเกินนะแต่ว่าถามว่าในเรื่องของการที่แบบว่ายังเล่นได้ไหมกากลงหรือเปล่าเนี่ยผมมองว่าตัวมันก็ยังเป็นตัวน่ารำคาญอยู่ดีเพราะว่าจุดเด่นหลักๆของตัวไซร่าเนี่ยคือมันเน้นตอดเรื่อยๆครับไม่ได้ nerf one ไม่ได้ nerf one shot อะไรของมันนี้แต่ก็การปรับแบบนี้ก็ทำให้เราแบบว่ายังมีแบบว่าจังหวะได้หายใจบ้างนะ ต่อมาเป็นตัวของซิงค์นะครับผมซิงค์เนี่ยโดนนะครับผมในเรื่องของ skill นะครับผม skill ที่หนึ่งนะ skill พ่นควันนะครับผมความเสียหายพื้นฐานตอนแรกอยู่ที่ ยี่สิบห้า สามสิบห้า สี่สิบห้า ห้าสิบห้า ตอนนี้กลายเป็น ยี่สิบ ยี่สิบแปด สามสิบหก สี่สิบสี่ แทนหายไปค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมแต่ก็ เหมือนเดิมครับอารมณ์มันคล้ายๆไซร่าเนี่ยผมมองว่ามันแค่เป็นตัวรำคาญอยู่แต่ว่าตัวของซิงค์เนี่ยอาจจะโดนแบบว่าผลกระทบอาจจะหนักกว่าตัวของไซร่านิดนึงเพราะว่ามันเป็นตำแหน่ง top lane บางทีมันอาจจะต้องแบบมีจังหวะที่ต้องได้ kill อะไรอย่างเงี้ยแต่พอ damage มันหายไปแบบนี้มันทำให้ตัวของซิงค์นะครับผมเล่นได้ค่อนข้างยากนิดๆหน่อยๆแล้วก็ความ skill ที่สามครับ skill จับโยนนะที่จับเรา ตูดแล้วก็ยกเรานะครับของความเสียหายพื้นฐานครับตอนแรกอยู่ที่ หกสิบ แปดสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับตอนนี้กลายเป็น สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ หนึ่งร้อย แทนหายไปอย่างละ ยี่สิบ หน่วยนะก็ ตัว nerf ครับทั้ง damage skill พื้นฐานแล้วก็ skill ที่ไว้ใช้จับทำ ซี ซี เลยโดน nerf damage ลงนะ โอเค แล้วก็ตัวนี้จะเป็นส่วนของไอเทมนะครับผมก็เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพไอเทมให้กับเพื่อนๆละกันนะ อันนี้ก็จะเป็นตัวของ Blade of Ruined King นะครับผม passive ของ Blade of Ruined King ครับผมมีการปรับเปลี่ยนก็คือวันนั้นความเสียหายจากการโจมตีนะครับผมของแชมเปี้ยนระยะไกลจะอยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ นะของพลังชีวิตสูงสุดของเป้าหมายตอนนี้กลายเป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับของพลังชีวิตนะครับผมของเป้าหมายตอนนี้นะครับผมสายระยะประชิดครับผมจะโจมตีนะจาก เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมกลายเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ แทนตัวของ Blade of Ruined King เนี่ยได้รับการ buff กลับมานะทำให้สามารถออกกันได้แล้วนะถ้าเจอตัว fighter เยอะๆอะไรเงี้ยเราสามารถหยิบตัวของ Blade of Ruined King มาเล่นได้แล้วครับ ต่อมาครับก็จะเป็นในส่วนของ Bloodthirster นะครับผมโอ้โหเทพนี้บอกเลยว่ามาแรงมากนะหลังจากที่ทำการฟิวชั่นกับตัวของชิวโบไปนะ ตัว nerf ครับในส่วนของ status พื้นฐานครับพลังโจมตีครับตอนแรกอยู่ที่ ห้าสิบ กลายเป็น สี่สิบห้า แทนครับแล้วก็ passive นะพอโล่เด้งมานะครับผมก็จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ แล้วก็ไปตันที่ ห้าร้อยห้าสิบ ครับถูกปรับเปลี่ยนเป็นเหลือเพียงแค่ สองร้อยยี่สิบ แล้วก็ไปตันที่ ห้าร้อยสามสิบ นะหายไป ยี่สิบ หน่วยนะครับผม โอเคแล้วก็เป็นตัวของ Teleport นะครับผม Teleport ก็คือตอนแรกเป็นไอเทมตอนนี้กลายเป็น spell แล้วเนาะ spell นะครับผม cooldown นะพอเราใช้ teleport ไปครั้งหนึ่งเนี่ยตอนแรกจะอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบวินาทีครับตอนนี้ถูกปรับเปลี่ยนเป็นเหลือเพียงแค่หนึ่งร้อยนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบวินาทีเท่านั้นโอ้โห แบบนี้ครับ top lane นะพก teleport มานะ warp ไป gank lane นู้นเลนนี้ได้บ่อยขึ้นนะครับผมทำเกมได้ดีขึ้นมีส่วนร่วมใน teamfight มากขึ้นนะโดยรวมผมมองว่าดีเลยสำหรับการใช้ teleport ในครั้งนี้นะเพราะว่าคนส่วนใหญ่ยังไม่ค่อยนิยมเอามานะถึงจะเจอบ้างบางเกมนะจริงๆตอนนี้ teleport เนี่ย top lane ควรพกมากๆเลย อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของอาโหมดเกมนะนี่ก็ขออนุญาตข้ามไปนะครับผมเพราะว่าเราอธิบายแค่ส่วนสำคัญสำคัญเนาะโหมดบันเทิงนี่ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะก็ได้นะส่วนใครที่อยากจะอ่านก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์ละกันแล้วก็อันนี้จะเป็น skin Lux นะที่จะเข้ามานะในวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมตอน เจ็ดโมงเช้าตามเวลาประเทศไทยครับก็คือพรุ่งนี้นั่นเองโอเค ไม่รู้ว่าคลิปเนี่ยผมจะได้ปล่อยวันที่สามสิบเอ็ดหรือวันที่สามสิบวันนี้เลยหรือว่ายังไงนะก็เดี๋ยวต้องรอดูหาระยะเวลาในการปล่อยให้ดีๆก็แต่จะลงให้มันเร็วที่สุดนะจะลงให้มันทันตอนมันอัปเดต patch ละกันนะครับผมก็เป็น skin ที่สวยนะครับผมใครที่เป็น main Lux หรือเล่นใน พี ซี มาก่อนเนี่ยอาจจะต้องจับจองเป็นเจ้าของนะสำหรับ skin นี้นะ Lux สวยมากนะครับโอเคโดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ patch หกจุดสอง บี นะครับผมเพื่อนๆมีความรู้สึกมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างนะสำหรับ WildRift นะครับนะตอนนี้ส่วนตัวผมมองว่าดีมากเลยนะครับผมกับการปรับมาใหม่แล้วก็มีการอัปเดตอย่างต่อเนื่องทุกๆอาทิตย์แบบนี้มันทำให้เกมไม่น่าเบื่อนะแล้วมันทำให้อ่าคนทำคอนเทนต์เกมนี้อย่างผมเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยเกมของเรามันยังไม่ตายนะแล้วก็ยังแบบว่า ทำให้ผมรู้สึกแบบเออผมยังมีคอนเทนต์อะไรให้เพื่อนได้ทำต่อไปเรื่อยๆนะเพราะผมรู้สึกว่าช่วงนี้ยอดวิวของผมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะตกมากเลยนะแล้วผมพยายามลงคลิปให้มันบ่อยบ่อยแบบบ่อยที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้แล้วนะแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมก็จะพยายามอยู่กับเกมนี้ไปให้ได้ตลอดครับตราบใดที่ยังมีสปอนเซอร์นะที่คอยจ้างผมอยู่นะอย่างเพจพ่อมดนะครับผมผมก็จะทำหน้าที่ของผมให้ดีที่สุดนะส่วนใครที่อยากจะสนับสนุนผมเนี่ยก็สามารถนะครับผม donate เป็นกำลังใจให้กันได้นะมันจะเป็นระบบ Super Thanks จากทาง YouTube หรือลิงก์ donate ที่อยู่ใต้ description เลยหรือไปเติมเกมจากทางเพจพ่อมด Clever Pay ก็ได้นะครับผมแล้วก็ใส่โค้ด KHAZIX นะเขาจะได้จ้างผมต่อนะถ้าเกิดทุกคนไปใช้บริการเขาเนี่ยผมก็เหมือนเป็นการหาลูกค้าให้เขานะก็ทำให้ผมเนี่ยมีแบบว่ามีชีวิตอยู่รอดกับการทำคอนเทนต์เกมนี้ต่อไปได้นะครับผมโอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับส่วนใครอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรต่อไปเรื่อยๆหรือสงสัยเรื่องอะไรเนี่ยคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะบางทีช่วงนี้ผมอาจจะตอบช้าหรืออาจจะไม่ได้ตอบใครไปก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับช่วงนี้คือค่อนข้างวุ่นๆมากๆเลยแล้วผมก็ทำสองช่องด้วยนะบอกเลยว่าตอนนี้คือเวลาไม่ทันการจริงๆนะแค่เวลาจะเล่นเกมยังไม่ไปไหนเลยนะแรงยังติดอยู่ Emerald อยู่เลยนะนะตอนนี้ครับโอเคบ่นเยอะเลยครับผมโอเคแค่นี้แล้วกันนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบายครับ